การบูรณาการวัฒนธรรมไทย-จีนในการออกแบบเครื่องประดับชุดกลพิสุทธิ์ จากสัตว์เทพในตำนานจีน โดยผสมผสานทฤษฎีกระบวนการผลิตซ้ำทางวัฒนธรรม ร่วมกับทฤษฎีเจเนอเรชั่น เครื่องประดับเซตนี้มีการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์มาใช้ในการออกแบบ เพื่อทำให้ชิ้นงานเครื่องประดับชิ้นนี้โดดเด่น แปลกใหม่และไม่เหมือนใคร โดยการผสมผสานแนวคิดเรื่องการผลิตซ้ำเพื่อสืบทอดวัฒนธรรม ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนเข้าร่วมในการมีความคิดสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เนื่องจากการผลิตซ้ำและการแพร่กระจายของวัฒนธรรมไปสู่มวลชนเป็นสิ่งที่ดี โดยเห็นถึงประโยชน์และสนับสนุนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการผลิต นำมาสร้างเครื่องประดับวัฒนธรรมไทยจีนในเรื่องค่านิยมและความเชื่อ โดยเฉพาะการนับถือสัตว์มงคลจีนก็นับว่ามีอิทธิพลต่อสังคมไทยเป็นอย่างมาก จึงได้นำสัตว์มงคลจีนเข้ามาปรับใช้ในเครื่องประดับและชุดเซ็ตหมากรุกไทย เนื่องจากหมากรุกไทยอยู่ในประวัติศาสตร์ของไทยมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่นของไทยไปโดยปริยาย โดยผลงานชิ้นนี้จะมีทั้งเซ็ตจิวเวลรี่ตัวเล็กที่สามารถเล่นบนกระดานได้ และมีเซ็ตอาร์ตทอยตัวใหญ่เอาไว้ตั้งโชว์ ซึ่งจะสามารถถอดจิวเวลรี่ที่เป็นอาวุธต่างๆของตัวหมากรุกออกมาได้เช่นกัน โดยจะออกแบบให้มังกรแทนตัวขุน หงส์แดงแทนตัวโคน กิเลนแทนตัวเม็ด เสือขาวแทนตัวม้า เต่ามังกรแทนตัวเรือ และกระต่ายแทนตัวเบี้ย กระดานหมากรุกจะเป็นไม้สักอัด ซึ่งเป็นเศษไม้สักของเฟอร์นิเจอร์ไม้ ที่ได้ร่วมมือการผลิตกับชุมชนในแพร่ และแกะสลักลายไทยบนกระดานโดยใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ประโยชน์และคุณค่าของผลงาน ผลิตภัณฑ์สินค้านี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าและเป็นการเผยแพร่ การประสานกันระหว่างทุนทางวัฒนธรรมของไทยและจีนในด้านสัตว์มงคล ทฤษฎีเจเนอเรชั่น และแนวคิดเรื่องการผลิตซ้ำเพื่อสืบทอดวัฒนธรรม โดยนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบเป็นอาร์ตทอยส์และเครื่องประดับร่วมสมัยที่จะช่วยเผยแพร่ความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยจีน ที่จะช่วยส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรมการบันเทิง และภาคอุตสาหกรรมการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับของไทยให้เติบโต และขยายเศรษฐกิจจากระดับภูมิภาคสู่ระดับนานาชาติ พร้อมเพิ่มคุณค่าให้วัฒนธรรมไทย มีความทันสมัยและสามารถสวมใส่ได้ทุกวัน กลุ่มเป้าหมายในการนำผลงานไปใช้ประโยชน์ ในภาครัฐ จะมีกระทรวงการท่องเที่ยวและกระทรวงวัฒนธรรม เป็นการออกแบบที่ผสมผสานนวัตกรรมและอัตลักษณ์ของไทย ซึ่งสามารถใช้เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจของนักท่องเที่ยวให้สนใจและเข้ามาท่องเที่ยวได้มากขึ้น ในภาคเอกชนและการผลิต จะเป็นผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เพื่อใช้เป็นต้นแบบให้กับภาคเอกชนให้หันมาสนใจและพัฒนาสินค้าจากอัตลักษณ์ไทยมากขึ้น ในภาคประชาชน สังคม และชุมชน จะเป็นการกระจายรายได้ในการท่องเที่ยว และการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการขายของที่ระลึก ส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับวัฒนธรรมและศิลปะไทยให้มีรายได้มากขึ้น ผ่านเครื่องประดับที่ออกแบบ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ